ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขายไอดีเกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็นทีม Full Team ICON นะก็ทีมของเขานี่คือแบบว่าเป็นทีมที่แบบมีนักเตะ ICON เยอะนะใส่ ICON ได้เยอะๆแล้วก็ใส่แบบพวกกลางรับแบ็กอะไรที่ลด FP ประตูลด FP อะไรประมาณนี้นะครับแบบเอาง่ายๆคือโดยรวมเป็น Full ICON นะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปดูทีมกันนะครับขอบคุณ ID ที่ส่งมาทางเพจด้วยนะครับผม นะครับขอบคุณคนนี้เลยนะครับพี่เบนซ์นะครับนะบ๊อบบี้เจนะโอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันในทีมเลยดีกว่านะว่า full team ICON จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันปะ โอเคก็นี่เลยนะผมเป็น full team ICON นะครับผมก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะก็ค่าทีมทีมนี้อยู่ที่ประมาณล้านล้านนะครับนะ โอเคนะครับก็เนี่ยนะกองหน้าคู่นี่คืออองรีอะไรประมาณนี้นะแบบคือเราใช้ปีกพวกอะไรที่เป็นซอน PLH บวก8อะไรที่ลด FP นะครับกลางรับก็ลดเวลบวก8นี่คือเอาไว้ลด FP นะ ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะครับ full ICON ทีมนี้นะก็โดยรวมถือว่าโอเคเนี่ยปั๊บเลนก้าบวก8นะครับ ลด FP นะครับผมนะ FP 5เท่านั้นนะครับ สำรองนี่ก็คือ ICON ล้วนเลยนะโอ้โหมีลาลาด้วยนะเดี๋ยวไปเริ่ม กันที่กองหน้า2คนแล้วครับเป็นเทียรี่อองรีนะครับกับดีเดียด็อกบานะก็ด็อกบา กับอองรีอองรีเป็นตัวใหม่ที่ลองเล่นแล้วนะคือแม่งโคตรเร็วนะครับหาช่องโคตรดีนะแต่ว่าข้อเสียคือมันอาจจะไม่แข็งเท่าที่ควรนะอองรีนะครับ นะ stat อองรีบวก2ก็ speed ต้นนะครับความเร็ว129 speed ต้น127โอ้โหยังเยอะนะครับ นะเรื่องจบสกอร์อะไรประมาณนี้ที่แดงๆนะ โอเคด็อกบาก็แข็งแกร่ง125แต่จริงแม่งชนจริงชนกับกองหลังเขาไม่ได้นะแข็งแกร่งอย่างเยอะเลยด็อกบาแต่คือชนไม่ได้คือแบบ ข้อเสียของด็อกบาคือข้อเดียวเลยคือเรื่องความแข็งแกร่งนี่แหละมันย้อนแย้งกันนะครับแบบแข็งแกร่งตั้งเยอะนะ125แต่คือชนใครเขาไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ <laughs> นะครับผมประมาณนี้นะ stat โดยรวมทั้งสองคนนะ อองรีกับด็อกบานะครับบวก2ก็พลังแฝงนะครับประมาณนี้อองรีนี่บอกเลยนะ โคตรเร็วนะติด speed นี่คือแบบทะลุไปเลยนะครับผมแล้วก็เวลากดพลังแฝงให้มันทะลุช่องอ่ะแม่งอันเนี้ย คือแบบมันวิ่งทะลุไปเลยแบบหายไปเลยแบบให้เราจ่ายได้เลยทำช่องดีมากนะครับ โอเคราคาอองรีบวก2ที่ 107,000 ล้านนะ ด็อกบา ICON บวก2ก็ 58,000 ล้านนะครับจริงด็อกบาก็ไม่ค่อยนะแต่ว่าเอามาใส่ไปก่อนนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปที่ปีกกันก่อนนะครับเป็นพาเวเนตเวตกับซอนฮึงมิน LH บวก8นะครับซอนนี่ตัวลด FP ชั้นยอดเลยนะครับแล้วเป็น meta ด้วยนะก็ นะคู่กับพาเวเนตเวต ICON นะที่เป็น meta เหมือนกันนะครับก็ stat 2คนนี้ก็ ถือว่ายิงไกลความเร็วนี่มีเลยนะสองคนนี้นะ โอเคนะครับเน็ตเวทนี่ก็อึดจังเยอะเลยนะโคตรอึดนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงสบายมากนะครับ โอเคพลังแฝงสองคนก็ประมาณนี้นะครับผมเน็ตเวทนี่ดีมากนะครับพลังแฝง5ดาวให้ด้วยนะเริ่มต้น นะครับโอเค แล้วก็ราคาตอนอยู่ที่ 45,000 ล้านนะช่วงนี้ก็ราคาลงอยู่นะขึ้นเพิ่งขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ เน็ตเวทก็อยู่บวก2ที่ประมาณ 40,000 ล้านนะโอเคเนาะประมาณนี้นะครับ full ICON ของเรา คือมันต้องมีบางตัวที่ลด HP บ้างนะแล้วก็กลางรับนะครับเป็นแฟรงค์ไรการ์ด ICON นะครับกับแจ็ครอดเบลนะครับ <laughs> GR บวก8นะครับผมนะตัวนี้ลด FP ชั้นยอดเลยนะครับแจ็ครอดเบล คือไปลองเล่นแล้วมันก็ยังใช้ได้นะบวก8นะครับนะก็ถือว่ายังพอจะได้อยู่ไรการ์ด ICON บวก2นี่คือยืนกลางดีมากแต่ว่า ข้อเสียไรการ์ดคือเรื่องลูกยิงนะยิงไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็พอยิงได้อยู่แต่เกมรับนี่คือแน่นมากนะแบบมีความเร็ววิ่งตัดบอลดีมากนะครับนะแข็งแกร่งความอึดเข้าปะทะที่120นะครับไรการ์ดนะครับ โอเคแจ็ครอดเวลก็ stat ประมาณนี้พลังแฝงก็ประมาณนี้เลยนะใส่เข้าปะทะไปด้วยนะครับ รายการนี้ต้องมาเล่น CDM นะเล่นหลังไม่ดีครับต้องเป็นเวียร่าที่เล่นหลังนะโอเคเนาะเพราะรายการมี playmaker มีจ่ายบอลด้วยนะครับ โอเคราคารายการบวก2ที่ 29,000 ล้านนะครับผมนะแจ็ครอดเวล GR อยู่ที่ 50,000 ล้านนะโอเคเนาะ ไปกันที่กองหลัง2ตัวก่อนนะครับเป็นเนมันยาวีดิชนะครับกับปาติกเวียร่านะก็คู่กันนี่เวียร่าแม่งเล่นได้ทั้ง CDM ทั้ง CB เลยนะโอ้ stat เท่าเดิมด้วยนะเวียร่าแม่งโคตรดีนะครับ แล้วก็วิดิชปีนี้ก็ถือว่า top ที่สุดของวิดิชแล้วนะก็เรื่องเข้าบอลทั้งสองคนนี่คือแน่นมากนะแบบเข้าอยู่นะครับแต่วิดิชจะเสียตรง speed ต้นนะครับ speed ต้นมันช้าไปหน่อยนะวิดิชตอนออกตัวนะครับนะที่เหลือก็ โดยรวมคือเข้าบอลดีอ่านเกมดีเร็วทั้งคู่เลยนะทั้งสองคนนะครับ <laughs> คือมันเป็น ICON นะ <laughs> ครับ โอเคพลังแฝงประมาณนี้นะครับมี header เหมือนกันนะ โอเค ราคาวิดิตอยู่ที่บวก2ที่ 54,000 ล้านนะครับเวียร่า บวก2 25,000 ล้านนะก็ไม่แพงมากนะแต่ FP มันเยอะไง26นะครับ โอเคเนาะ แบ็กสองข้างก็เป็นเอ็มบาบูกับยูอาคิมเมเล่นะก็มันก็ต้องใช้2ตัวนี้นะครับนะเป็น meta ที่แบบว่าเป็นแบ็กที่น่าจะลด FP ได้เยอะที่สุดแล้วนะเมเล่ FP 6นะครับเอ็มบาบู FP 7นะ โอเคเนาะประมาณนี้ครับพลังทั้งสองคนนะ แล้วก็พลังแฝงนี่ก็ใส่เข้าปะทะไปนะครับ ราคาก็เอ็มบาบู 19,000นะเมเล่ 16,000นะครับผมประมาณนี้ ประตูก็ใช้เป็นปาร์เบนก้านะ FP 5ลด FP ได้นะแล้วใส่พลังแฝงกันโลได้ไปนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะเซฟได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะมันสูง196นะรูปร่างประมาณ อันฟองอาริโอล่าอะไรประมาณนี้ครับปาร์เบนก้านะแต่ก่อนมัน FP 5หรือ6 6นี่แหละแต่ว่าตอนนี้มันเหลือ5แล้วก็น่าใช้เหมือนกันนะครับเอาไว้ลด FP นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านนะครับผมปาร์เบนก้า โอเคมาดูสำรอง ICON กันบ้างนะครับโรนัลดินโญ่นะครับผม ICON บวก2นะครับ โอ้โหนะ ราคา 42,000 ล้านนะครับโรนัลดินโญ่นะครับเคสโป ICON บวก3นะครับตอนนี้ก็อยู่ 30,000 ล้านนะ คือสำรองแต่ละตัวนี้คือชั้นยอดทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่น่ามาเป็นสำรองนะเอาจริง ยูเซบวก2นะโอ้โห 38,000 ล้านนะครับโอ้โห ซีดานอย่างนั้นนะครับ 44,000 ล้านนะโอเคก็ พวกนี้นี่คือก็จะได้ลงหมดนะที่ในไฮไลท์นะลงหมดทุกตัวนะแต่ว่าบางตัวก็ยิงบางตัวก็ไม่ยิงนะครับ <laughs> โอเคนะกาก้าบวก2 57,000 ล้านนะครับกาก้า เฟอร์ดินานนะริโอเฟอร์ดินาน ICON นะครับ โอเคราคา 36,000 ล้านนะบวก2นะ แล้วก็อเล็กซี่ลาลาสนะครับ limited นะครับตัวนี้บวก5นะเขาตีบวก5ไว้ตั้งนานแล้วนะตัวนี้นะ ก็พอถือว่าพอใช้ได้นะแต่เรื่องความคล่องตัวพลิกตัวนี้อาจจะช้านิดหนึ่งนะตั้งแต่ที่ลองเล่นมานะ ราคาก็อยู่ที่ 26,000 ล้านนะลาลาสบวก5นะก็ถือว่าลด AP ICON ได้อยู่ใน AP 22 นะครับผม โอเคสำรอง ICON ก็มีปีโลนะ ICON บวก2นะ กูโก้ซันเชสนะครับไบอันเราดุบบวก5นะปี ICON นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านนะ ก็ไม่แพงมากนะแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเป็น ICON บวก5ที่โอเคอยู่นะ โอเคเนาะสำรองเขาก็มีพวกเบคแฮมนะครับบวก5นะ เฟโนตอเลสนะ NTG บวก5ทั้งคู่เลยนะฟานไดนี่ก็น่าจะเป็นสำรองวิดิตอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราไม่เล่นนะเราเล่น ICON หมดเลยนะแล้วก็คิมมิดอะไรประมาณนี้นะที่เป็นสำรองกองกลางได้ แล้วก็มีกอเลสกาด้วยนะครับบวก6ก็คือมันต้องใช้พวก FP ประมาณนี้นะถึงจะเป็นสำรองได้นะเป็นสิทธิ์กุลิตอะไรประมาณนี้นะครับกอเลสกานี่ปีนี้ก็ใช้ได้นะปี 20 ธรรมดานะครับ FP 10 เองนะ ลด FP ชั้นยอดเลยยาย่าตูเล่อะไรประมาณนี้นะครับแบ็กก็เทโอกับอีซีบัวอะไรประมาณนี้นะอีซีบัว FP 5 เอง FP 5บวก7นะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะอีซีบัวนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ full team ICON นะครับผมของคุณบ๊อบบี้เจนะก็ถือว่า เมื่อมันเป็นตัวที่แบบทีมที่มัน ICON ล้วนนะ FP มัน200มันก็เลยสามารถทำ ICON ล้วนได้นะครับ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวไปดู team color กันไม่มี team color เอ้ยมี team color ICON ด้วยนะครับ Single Club ICON นะครับ6คน OVR บวก2นะครับเอาเรื่อง มีด้วยเฮ้ย Single Club ICON นะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย <laughs> Full ICON ก็มีไอ้นี่ได้นะ single club พลังมีพลัง single club ให้แบบทำให้หน้าทำ full ICON อะไรประมาณนี้นะ โอ้โหเอาเรื่อง <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูที่แท็กติกนักเตะนะครับผม ใช้เป็นประมาณนี้เลยนะ 4-2-2 บางทีก็สลับเป็น 4-2-2-1-1 นะครับบางช็อตนะประมาณนี้ ไปที่แท็กติกทีมนะครับใช้อันนี้เลยนะ ให้มันเป็นแบบว่าอิสระแบบวิ่งขึ้นวิ่งซ้ายขวาแบบหาช่องกันนะครับผม บทบาทนักเตะก็ประมาณนี้เลยนะครับอองรีจุดโทษแล้วก็เน็ตเวตเตะมุมอองรีฟรีคิกก็ได้นะฟรีคิก120เลยอองรีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของฟูลทีม ICON ทีมนี้กันนะว่าจะโหดมากขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทำประตูของฟูลทีม ICON กันนะครับก็ช็อตนี้ช็อตแรกนะแจ็ครอดเวลนะครับบวก8แย่งได้นะแล้วสวนเลยครับแล้วแยกกันทำทาง2คนแล้วทะลุไปที่เคสโปปั่นลูกนี้หลุดเลยครับแล้วเข้ากรอบไปเลยครับผมสวยงามนะ คือเมื่อกี้ด็อกบาร์กับเคสโปนี่คือแบ่งช่องกันหาช่องนะแบบไปคนละทางนะแล้วเคสโปมันโล่งนะก็เลยจ่ายให้เคสโปหลุดไปดวลเลยนะครับนะก็ มาช็อตต่อมานะครับเคสโปนะครับ ไหลมาแจ็ครอดเวล บังแล้วย้อนมาเครสโปลูกนี้เสาแรกโอ้โหประตูเขาไม่ขยับไปเสาสองนะก็เลยปัดออกไปได้ครับ แล้วช็อตนี้เน้นเวทได้เปิดมุมนะเปิดโค้งๆเข้ามาแฟงไรการมงชนเสาเข้าไปเลยครับผมโอ้โหมันเป็น จะบอกว่ามันเป็น ตัวที่มี header นะแล้ว ICON ครับรายการ ICON นะครับมันก็เลยมงได้นะลูกนี้นะ <laughs> แล้วเน็ตเวทนี่ก็เปิดอย่างโค้งเลยนะครับผมนะ โอเคช็อตต่อมานะครับเน็ตเวทว่าไงมาให้เอ็มบาบูก่อน เอ็มบาบูดึงกลับหลังแล้วเน็ตเวทมีพื้นที่ครับตรงนี้ เน็ตเวทดวลแล้วโยกหลุดเลยแล้วยัดมาให้ไบอาราดุปแพรเรียบร้อยเลยครับผมสวยงามนะ เปลี่ยนมาครึ่งหลังนะแล้วตามตีเสมอนะครับเกมนี้นะ โอ้โหสวยงามนะครับ มาครับช็อตต่อมาครับโรนัลดินโญ่นั่นคือเปลี่ยนลงมาหลายคนนะแล้ว rank นี่คือที่โดนไปก่อนเพราะว่า rank แม่งแต่ละคนนี่สูงทั้งนั้นนะอันนี้บอร์ดเวย์นี่คือ super champion อะไรประมาณนี้นะแล้วลูกนี้อองลีหลุดมาโลไดคมมากเลยครับผมโอ้โหโรนัลดินโญ่เมื่อกี้ดึงจังหวะให้นะแล้วอองลีรอให้อองลีสอดหาช่องนะแล้วจ่ายมาอองลีโลไดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหสวยงามลูกนี้นะ มาครับช็อตนี้ เวียล่าเปิดมาลูกนี้มงลูกนี้ปาเบนก้าเซฟไปได้ครับช็อตนี้จะสวนแล้วครับปามาที่ซีดานบังมาได้ก่อนแล้วแจ็ครถเวลทะลุไปอองรีครับผมหลุดมาเป็นทุ่งแล้วลูกนี้ปั่นเข้าไปเรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โห เกมเดียวกันนะ <laughs> คือ rank มันสูงจริงนะโอ้โห super champion อะไรเงี้ยบอดเบย์ไม่เชื่อไปลองไปหาใน rank ได้นะโอ้โห rank สูงจริงนะครับทีมนี้ก็ Challenger 3นะครับผม มาช็อตนี้เขาขึ้นเกมมาแล้วเฟอร์ดินานด์จิ้มอยู่เลยครับผมโอ้โห นี่แหละความเป็น ICON มันจะเป็นประมาณนี้แหละแล้วชิปมาลูกนี้ฮูโก้ซันเชสว่ายังไงฮูโก้ไปฉกมาได้ครับผม แล้วช็อตนี้ดึงเข้าซ้ายปั่น แล้วอองลีตามมาซ้ำครับผมโอ้โหสวยงามครับลูกนี้นะ เทียรี่อองลีนะครับผม โอ้โหสวยจริง นะครับ มาครับช็อตต่อมาแล้วจ่ายแบบนี้โอ้โหปาบเลนก้ายังเซฟไม่ได้ครับแล้วปาสวนมาเลยครับผมโรนัลโยมาให้อองรี อองรีทะลุมาให้แจ็ครอดเวลครับบุก8ปีนี้มันก็ยังเล่นได้นะแจ็ครอดเวลนะครับตัวรถได้พีดีด้วย แล้วแจ็ครอดเวลตอนนี้โดนลุมอยู่4คนครับผมแจ็ครอดเวลย้อนมาก่อนครับเมเล่กุลิตชิงไวด็อกบาร์แล้วอองลีทำทางให้อองลีโลเสาเลขไปเลยครับผมโอ้โหสวยงาม นะครับเทียรี่อองลีอองลีนี่เก่งมากเลยนะจริงๆ เห็นแบบดูเหมือนจะไม่เก่งแม่งเก่งมากเลยนะครับอองลี ICON นะ นะครับ โอ้โหแล้วยิงโลไดตรงนี้คมกริบนะครับ ตอนนี้นี่คือเพิ่งโดนเขาตีเสมอมานะแล้วเขี่ยขึ้นเกมครับรอดเวล ด็อกบาร์มาให้อองลีทะลุมากุลิตแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังคมเลยครับกุลิต ทีที <laughs> นะครับอันนี้น่าจะเป็นบวก7นะเจ้าของเจ้าของดีนะครับโอ้โหแล้วบอลมันเหินลูกนี้ใส่เต็มข้อเลยสามเหลี่ยมนะกุลิตนี่แม่งก็คือ ICON อะถ้ามี ICON มานี่คือต้องมีในทีมนะกุลิตนะครับ โอเคแล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับพาวเวลเวต ไหลมาอองลีอองลีเปิดไปเสาไกลครับวีเอลามงนี่ประตูเขาปัดออกไปได้ครับโอ้โห คือสูตรเสาเปิดเสาไกลได้ดีเหมือนกันนะแล้วมาที่เอ็มบาบูเอ็มบาบูโยนไปเสาไกลเหมือนกันวีเอลามงได้โอ้โหนี่คือแบบนะมันเป็น ICON นะครับแล้วมี header แล้วช็อตนี้เขาจะสวนเขาไหลมาแล้วนี่วีเอลาไปฉกมาแล้วยิงเลยครับเรียบร้อยไปเลย <laughs> นะครับผมไปปล่อยบอลเฉยเลยนะแล้ววีเอลาฉกไปยิงลูกนี้สวยงามนะครับผมโอเคประมาณนี้นะผมสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ Full Team ICON นะก็ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
Upside down.